สวัสดีครับอยู่กับป้อมคนบ้านครับ วันนี้มาหาอึ่งครับพี่น้อง
ไปหาของไทย
ฝน
เที่ยวแล้ว
เมื่อกลางวันอย่างแรงครับ
เมื่อวาน
ครับแล้วน้ำมันไหลลงมา
ไม่ได้ไล่
ไหลลงมาตะโคครับนี่ไหลมาเขาถ่อเลยแห้งหมดครับ มันไหลข้ามทางครับ
วัด
นี่ครับ
วัดตะเก็น
ทีมงานครับ
เราว่า
มาด้วยกันครับหลายคนอยู่ครับ
ถ้าคนไปหัวเลย
มันจะไหลข้ามไปฝั่งนู้น คนที่ก็บ่อนผมจอดก็คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ มีอยู่สองสามคัน
ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้
นี่ครับ เราจะเดินหาไปดูใน ในป่าครับว่า น้ำมันแห้งไว้แล้วมันคงไม่ลงมาลงหรอกนี่ ไปเนาะเข้าไปหาดูกันครับ
ตรงริมฟ้าแบบนี้
อืม
ยุงมีที่คนมีน้ำไป
แต่พี่น้องทยอยเดินเข้าป่ากันละ คนเขาก็เริ่มส่องกันแล้วนะเริ่มจะมืดแล้วพี่น้อง เอาไปดิ อยู่บนทางที่ใด นะมันที่ใดอึ่งนี่อยู่บนทางนี่
ลอยกระป๋องกระป๋อง
อ้าวน้อยไอ้
ไหน
หายแล้ว
มันลุบ
ลูกเรากระโดด
โอ้ รอยมันออกมาตั้งแต่ตอนฝนตกแรงครับนี่ดูแล้วไปหาโต๊ะ โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ลงบนนี่นะลงบนนี่นะ
นะ
ตัวจ้าหนึ่งตัว
เขาลง
โอ้แม่บ้านได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่นั่นดิ
ไปแล้ว
ได้แล้ว
เออนั่นเด็กมันลอย
อืม ไปไป เสียงลงแล้วครับพี่น้องพอเริ่มมืดเสียงมันเริ่มลงแล้ว ตัวแรกครับพี่น้องตัวแรก ตัวแรกมาแล้วตัวแรก อึ่งกระโดนครับพี่น้องอึ่งกระโดน
ยางมันนั่นนี่
เดี๋ยวใส่กระทุงแม่บางกันดีกว่า เนาะ
อุ้ยแล้วพอกันเลย
อืม อึ่งกระโดนอึ่งกระโดน เนี่ย
อืม
หึ อุ้ยงู
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้
เปิดไปช้าๆดิ
งูไซ งูไซ
เออ
งูไซจะผิดผิดจะไม่ค่อยแรงครับงูไซมีอยู่ครับผิด มีน้อย โอ้แม่แดงอึ้งไม่แดง
อึ่งไม่แดง
นี่นี่นี่
เฮ้ยอึ่งไม่แดงออกว่ะ นี่ไง
นี่อึ่งไม่แดง
ตัวเมียด้วย
ไหนก็ได้ก็ได้ตัวยังปะต่อ
ยัง
ยัง <laughs> เอาละคนละตัวสองตัวแล้วครับพี่น้อง แต่ปะต่อยังไม่ได้ตัวเลย
เอานี่ก็ได้กันแล้วนี่
ได้แล้วคนละตัวสองตัวแล้ว
อ้าว ไม่ได้ก็
ตัวที่สองมาแล้วพี่น้องตัวที่สอง เอ็งเผาตัวที่สอง อืม ตึงกันโดน สองตัวแล้วสองตัวแล้ว พี่น้อง
เดือดแต่เดือด
แม่บ้านเดินตะเลือด <laughs> นี่
สองไม่เห็น
ดูว่า แม่แม่บ้านเตรียมถุงให้ดู อู้ แม่ ทำไมยิน <laughs> ดูอึ่งสองตัวอึ่งสองตัว เฮ้ย อืมอืม อืม อืม โอ้ลุงเลี้ยงใหญ่เลยสองตัวถุงใหญ่เกิน เรื่อยๆเรื่อยๆ ตายพี่น้องอึ่งไม่แดงครับตัวแรกครับอึ่งไม่แดง นี่ตัวงามด้วย ว้า เป็นฝ่ามือ ตัวงามเลยพี่น้องตัวงามด้วย ไป เรื่อยๆครับสี่ตัวแล้ว เอาอีกแล้วตัวใหญ่ด้วยพี่น้องอึ่งไม่แดง โอ้โหตัวนี้ อีกเป็ดเดียว อืม โอ้ ใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่จริง อืมไปอย่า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  เอาใส่ถุงก่อนพี่น้องใส่ถุงก่อน ไปครับหาเรื่อยๆโตๆไว้ครับพี่น้องได้แล้ว สี่ห้าตัวแล้ว รอยฝนมันตกแรงเหมือนตอนกลางวันนะครับ ลึงรอยมันกระโดดออกตั้งแต่กลางวันเนี่ยตอนฝนแรงนะครับนี่แต่มันน่าจะสุกป่าสุกไหลหมดแล้วครับนี่ เสียงโล่งก็มีนะแต่ไม่รู้เสียงเขาเปิดหรือว่าเสียง เสียงอื่นจริงๆครับ เพราะมันจะเสียงโล่งอยู่ ทัดไปอีก เขียนเหลี่ยมพี่น้อง เขียนเหลี่ยมเหนียวครับนี่เอาเงินดุนครับนี่ นี่ เรื่อยๆพี่น้องเรื่อยๆ ว่าเสียงมันโหลงอยู่ในน้องน้องไม่ค่อยใหญ่แล้วครับ อืมเสียงมันโหลงอยู่ในนั่นดิ โหลงอยู่สามสามสี่ตัว
โห
อืมนั่นดิ
สองตัว
ขนาดนี้เนี่ย
สองตัวเลย
อืม
ของเจ้าได้ไหมเนี่ย
ขนาดครับพี่น้องอยู่สองตัว
หน้ามันเรียบร้อยแล้วลึกแล้ว
นั่นรูปแล้ว นั่นแหละให้มันลองเรียก ให้มันลองเรียกหมูกันมาอีก
หน้ามันลึกเนี่ย
มันก็ลึกพอสมควรนั่นแหละ
ลึกไหม
มันก็ลึกอยู่น้องหน่อยครับพี่น้อง
ลองเอาตีนลงไปนี่
โอ้แมวลุงเดียว
แล้วกบอีกกบอีกจะลอยไหมเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวมันลองหล่อหมูกันมา
มันจะถึง อะไร
พี่น้อง ตัวอย่างใหญ่ ขาบครับ อืม โอ้อันตรายอันตราย ว่า ไป ทางใครทางมัน <laughs> น้องครับเงียบครับก็มีแต่จะกลับบ้านกันแล้วครับ แล้วรอแม่บ้านก่อนครับ นี่โอ้สองพันตาได้หน่อยนึง ได้คนละนิดละหน่อยครับ
ผมโตน่ะ
พอ
โอ้ยมาเดี๋ยวมันก็โดดลงเลย
อืมอืม
นี่ก็กระโดด
พอต้มครับนี่สองอันนี้พอต้ม เดี๋ยวแกดูได้ด้วยเลย
นี่ก็ได้อึ่งกระโดดเด้เนี่ยกระโดด
อืม ไหนไหนเอาอึ่งมาดูละ
สองตัวมัด
สองตัว
เอ่อมัดแล้ว
<laughs> มัดแล้ว
แต่เก็บได้หลายตัวอยู่
เออ เดี๋ยวก็มีแต่จะกลับบ้านนะครับพี่น้อง
ขับรถ
เดี๋ยวรอแม่บ้านแป๊บโอ้ยวันนี้ได้พอต้มเหงาละ
รวมรวมกัน
อืม นี่ไม่กี่ตัวครับถุงใหญ่พูดดูมองไม่เห็นอึ่งอ่ะ เนี่ยเออดูดู ดูดู เฮ้ย ได้อีกจัก สิบตัวนี่พี่น้อง ฝนมันตกแต่วันพูดครับ เขาก็กลับกันไล่เขาก็ไม่ได้กันเท่าไรครับ
เอาไม่เอาไฟใส่ดีนะ
อืม ก็กำลังกลับกัน เนี่ย มีแต่ถุงเปล่าๆกันนั่นแหละพี่น้อง แม่บ้านมาก็ได้พอสิบตัวไม่ดูนี่
หกตัว
เดี๋ยวหกตัว เอา รวมๆกันต้มพี่น้อง เอาเดี๋ยวที่ไทยเดียวกันเลย
ได้เท่าไหร
จักในสิบตัวอยู่หรือปะ
มีอึ่งย่างด้วย
มีอย่างตัวหนึ่ง
สองสี่หก แปดเก้าอึ่งย่างตัวหนึ่งเป็นสิบ
สิบตัวพอดี
สิบตัวก็อึ่งย่าง
อืมไปกลับบ้านแล้วพี่น้อง ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอลาไปก่อนแล้วครับ
เขาก็พากัน
ครับ
ได้ไม่ชอบดีขึ้นกันแล้ว
อืม